ท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้ผมอยู่ที่สวนองุ่นของคุณสาธิตนะครับที่ วังน้ำเขียวนะครับโคราช ที่แน่ๆคือวันนี้ มันเป็นวันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์นะครับ ผมกำลังจะพาท่านไปดูองุ่นช่อใหญ่ๆนะครับซึ่งใช้ซุปเปอร์ทู ให้ดูนะครับ ช่อของมันนะครับ ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ครับ ตอนนี้แสงอาทิตย์อาจจะย้อนนิดหน่อย ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ช่อเบลเลอร์บาร่าครับ นี่ครับ แปลงนี้มีทั้งหมดสองไร่ เจ้าของสวนทดลองใช้เคมีนะครับส่วนหนึ่งนะครับใช้เคมี แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ใช้อินทรีย์นะครับก็คือซูเปอร์ทู อันนี้ฝั่งที่ใช้ซูเปอร์ทูนะครับใหญ่มากและดกนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับทั้งนั้นเลยนะครับเป็น ผลงานของซูเปอร์ทูนะครับ นะครับช่อใหญ่ๆนะครับ จะแพนให้ท่านดูนะครับช่อใหญ่ๆนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งซึ่งใช้ปุ๋ยเคมีนะครับผมก็จะพาท่านไปดูด้วยนะครับ ซึ่งผลแตกต่างกันมากนะครับเพราะว่า มัน ไม่มีช่อนะครับอันนี้เป็นพวกฝั่งของเรานะครับยังยังเดินเดินไม่พ้นก็ฉายให้ท่านดูไปด้วยนะครับ จะได้เห็นว่าองุ่นนั้นออกแตกต่างกันมากเลย นะครับนี่ครับ แต่ละพวงแต่ละพวง ช่วงนี้เป็นเวลา สามโมงเศษๆนะครับบ่ายสาม ทีนี้พอเดินมาก็จะเข้าเขตแล้วนะครับตอนนี้เข้าเขตปุ๋ย ที่ใช้ปุ๋ย เคมีนะครับจะเห็นว่ายอดเล็ก และยังไม่ออกดอกนะครับเนี่ยนะครับดอกน้อยมาก ผมพยายามจะหาดอกมันอยู่นะฮะ ต้องใช้ความพยายามสูงมากกว่าจะเจอเจอแล้วครับนี่ครับ นี่ครับแต่ละดอก ให้ดูนะครับดอกเล็กๆแล้วก็ยัง ยอดเล็กด้วยนะครับดูนะครับเนี่ยดอกเล็กๆนิดๆนะฮะ นี่ไม่ได้เจตนาหาเฉพาะเล็กนะผมพยายามหาไอ้ที่มันใหญ่สุดละ ก็ยังไม่เจอครับ เนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยที่ออกนะครับ นี่คือปุ๋ย เคมี นะครับส่วนปุ๋ยอินทรีย์นั้นแตกต่างกันนะครับอันนี้ฝั่งที่ใช้เคมีนะครับผมเดินมาทั่วแล้วยังหาไม่เจอนะครับช่อ ดอกมันน้อยออกได้น้อยนะครับ โอ้เห็นแล้วน่าสงสารครับนี่ครับ ออกน้อยเล็กนิดเดียวครับ อ่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ ของเรา แค่เดินข้ามฝั่งมานิดเดียวนะครับเราก็จะเห็นความแตกต่างกันมากมายเลย นะครับจะเห็นว่า คนละเรื่องนะครับ การออกดอกออกช่อต่างกันนะครับพอเข้าเขตของเราเนี่ยท่านจะเห็น ที่เห็นอยู่คือดอกครับ ดอกใหญ่ช่อใหญ่นะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากนะครับเนี่ย ถ้ายิ่งข้ามฝั่งของเรามาเยอะๆเนี่ยยิ่งโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับเยอะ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 มากครับ ครับดูนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ